逃げ帰るのはもうやめだ。
sentai ไดชิคาคุนะครับหรือที่ภาษาไทยเนี่ยเรียกว่าขบวนการกำมะลอเป็นเรื่องราวการต่อสู้ของขบวนการเทพมังกรดราก้อนคีปเปอร์ผู้ปกป้องมวลมนุษยชาติและองค์กรเหล่าร้ายที่หมายยึดครองโลกซึ่งทั้งสองฝ่ายนั้นต่างต่อสู้ห้ำหั่นเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่เสมอแต่ทว่าเบื้องหลังการต่อสู้นั้นเป็นเพียงการจัดฉากที่กำหนดผลแพ้ชนะอยู่ล่วงหน้าก่อนแล้วเพราะกลุ่มคีปเปอร์ได้สามารถเอาชนะองค์กรเหล่าร้ายได้ตั้งแต่หนึ่งปีก่อนจึงทำให้การต่อสู้ในปัจจุบันนั้นรู้ว่าเป็นแค่การจำอวดที่เหล่าร้ายต้องรับบทแพ้เรื่อยมานั่นเองจนกระทั่งวันหนึ่งครับทหารราบดีหนึ่งในเหล่าร้ายก็มีความคิดที่จะต่อต้านขึ้นมาเขานั้นได้วางแผนการที่จะปฏิวัติและปลดแอกเหล่าร้ายจากฮีโร่ด้วยการแฝงตัวแทรกซึมเข้าไปในขบวนการพิทักษ์โลกสุดแกร่งนี้เพื่อตอบโต้ให้เหล่าฮีโร่เนี่ยได้รู้ถึงความน่ากลัวของเหล่าวายร้ายอีกครั้งหนึ่งโกโกรูเซอร์เรนเจอร์ครับเดิมเป็นมังงะแนวแอคชั่นของขบวนการห้าสีของอาจารย์ฮารุบะเนกิที่มีการตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนนแมกกาซีนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ปัจจุบันมีฉบับรวมเล่มทั้งหมด เจ็ด เล่ม โดยเป็นเรื่องราวของขบวนการเทพมังกรดราก้อนคีเปอร์ผู้ปกป้องมวลมนุษยชาติและองค์กรเหล่าร้ายที่วางแผนครอบครองโลก ต่างฝ่ายต่างเดิมพันด้วยชีวิตต่อสู้เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเรื่อยมา ตัวละครหลักครับไฟเตอร์ดี ทหารดีหนึ่งในวายร้ายขั้นกระจอกที่ทนรับการกดขี่ของเรนเจอร์ไม่ไหว จึงตั้งใจแทรกซึมด้วยร่างมนุษย์เข้าไปในฝั่งดราก้อนคีเปอร์เพื่อเล่นงานพวกเรนเจอร์ มีความสามารถในการฟื้นตัวและจำแลงร่างใช้ร่างของฮิบิกิเข้าไปสืบในองค์กรเรนเจอร์ มุ่งเพิ่มยศตัวเองเพื่อให้อยู่ในตำแหน่งที่ใกล้ชิดกับพวกเรนเจอร์ให้ได้มากที่สุดซูซูคิริยูเมโกะสาวปริศนายศรองอันดับหนึ่งของกลุ่มกองพันเยลโล่เรนเจอร์ตั้งใจร่วมมืออย่างลับๆกับดีเพื่อเล่นงานพวกเรนเจอร์บ่อยครั้งฆ่าเขาระหว่างให้ข้อมูลซากุระมะฮิบิกิหนุ่มนักเรียนจากกองกำลังเรนเจอร์ขั้นอิสระไม่มียศผู้ดูเป็นมิตรกับดีในอดีตครับเชื่อมั่นพวกเรนเจอร์ตั้งแต่เด็กต่างจากครอบครัวของเขานะที่เชื่อว่ามนุษย์อยู่ร่วมกับปีศาจได้เขาเนี่ยสูญเสียพ่อแม่ไปจากการโจมตีของหนึ่งในหัวหน้าปีศาจเพโทราพี่สาวสูญเสียขาไปแล้วกลายเป็นพิงค์เรนเจอร์เมื่อได้รู้จักกับดีมากขึ้นเขายอมเสียแขนเสียขาและสลับตัวกับดีเพื่อให้ดีเนี่ยใช้ใบหน้าของเขาในการสืบองค์กร ส่วนตัวเขาเนี่ยซ่อนตัวอยู่ในระหว่างนั้นนั่นเอง เรนเจอร์คีเปอร์ผู้นำกลุ่มขบวนการเทพมังกรดราก้อนคีเปอร์ทีมสีแดงเขาน่าเป็นคนที่เต็มไปด้วยความยุติธรรมกล้าหาญและพร้อมจะเสียสละตนเองเพื่อผู้อื่นเสมอทว่าแท้จริงแล้วตัวตนของเขากลับเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนิสัยโหดร้ายที่พร้อมจะทำลายคนอื่นได้เสมอเพื่อสิ่งที่ตัวเองต้องการบลูคีเปอร์หนึ่งในสมาชิกระดับผู้นำของขบวนการเทพมังกรดราก้อนคีเปอร์ทีมสีน้ำเงินเขานั้นเป็นตัวตนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาจริงใจและชื่นชอบการได้ปกป้องผู้อ่อนแอกว่าเสมอแต่ในส่วนลึกของเขาเป็นคนที่มีนิสัยดุร้ายและโหดเหี้ยมมากที่สุดในบรรดาดราก้อนคีเปอร์ทั้งหมดเลยพิงค์คีเปอร์หนึ่งในสมาชิกระดับผู้นำของขบวนการเทพมังกรดราก้อนคีเปอร์ทีมสีชมพูเธอเป็นขวัญใจของเด็กผู้หญิงทั่วประเทศในฐานะสาวแกร่งที่พร้อมเสียสละเพื่อปกป้องผู้อ่อนแอ แต่ทว่านิสัยจริงๆของเธอนั้นเป็นคนที่เย็นชา และจะใส่ใจกับน้องชายตัวเองเพียงคนเดียวเท่านั้นกรีนคีเปอร์หนึ่งในสมาชิกระดับผู้นำของขบวนการเทพมังกรดราก้อนคีเปอร์ทีมสีเขียว เจ้าของฉายาผู้ที่มีพละกำลังมากที่สุดในขบวนการเทพมังกร และดูเหมือนว่านอกจากพละกำลังแล้วสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาเนี่ยจะเป็นความลับไปทั้งหมดเลย Yellow Keeper หนึ่งในสมาชิกระดับผู้นำของขบวนการเทพมังกรดราก้อนคีเปอร์ทีมสีน้ำเงิน เขาเป็นอัจฉริยะที่อยู่เบื้องหลังอาวุธและงานวิจัยที่เป็นความสำเร็จของดราก้อนคีเปอร์ทั้งหมด แต่ทว่าเขามีนิสัยแปลกๆ ขี้เล่น และเขาเองก็แทบจะไม่ปรากฏตัวออกไปที่ไหนเลยในช่วงปีที่ผ่านมา จึงทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ลึกลับที่สุดในองค์กรนั่นเอง โดยที่เรื่องราวจะโฟกัสไปที่ลูกน้องของเหล่าร้ายที่จะต้องการหลุดพ้นนะฮะ จากการถูกเหล่าฮีโร่เนี่ยบังคับกดขี่ให้เล่นไปตามบทที่เขียนไว้ ให้แพ้อยู่ตลอดเวลา เขาจึงมีความมุ่งมั่นที่จะปฏิวัติตอบโต้เหล่าฮีโร่จากการแฝงตัวไปในองค์กรและทำลายจากภายใน ซึ่งเนื้อหานั้นจะเป็นแนวแอคชั่นคอมเมดี้ที่ฉีกทุกกฎของขบวนการ sentai เลย ที่ทำให้ออกมาได้อย่างสนุกตลก พร้อมด้วยกิมมิคเหตุผลต่างๆของตัวละครอีกมากมาย ที่ทำออกมาได้อย่างน่าสนใจ ชวนติดตามและกลายเป็นเอกลักษณ์ของอนิเมะเรื่องนี้เลยทีเดียว